สวัสดีค่ะ เมธาวีช็อปออนไลน์ เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับนั่นเองนะคะ วันนี้เปิดรับสมัครตัวแทน DropShip ฟรีค่าสมัครกันเลยทีเดียว ไม่ต้องสต๊อคสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง รับกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ทำการตลาดง่ายๆ สร้างรายได้บนมือถือแค่ปลายนิ้วสัมผัสสินค้าเท่านั้นค่ะ และก็มีนักธุรกิจออนไลน์นะคะ ท่านนี้ภรรยาท่านรองผอ.นะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์มือหนึ่งเลยทีเดียว อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นแม่บ้านค่ะ หารายได้เสริมทางมือถือนะคะ ท่านนี้นะคะเป็นเจ้าของร้านอาหาร ขายอาหารส่งแพนด้านะคะ ส่วนท่านนี้เป็นเจ้าของธุรกิจกระเบื้องที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ส่วนท่านนี้นะคะเป็นผู้จัดการช็อปสหไทยพลาซ่าทุ่งสงนั่นเองนะคะ ท่านนี้นะคะก็เป็นชาวสวนยางค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นหมอนวดแผนโบราณค่ะ สามารถทำการตลาดง่ายๆ สร้างรายได้บนมือถือวันนี้เราจับเงินในอากาศ เพียงแค่รู้วิธีการจับนะคะ เราก็มีการสอนการสร้างเพจออนไลน์อีกด้วย และมีหน้าร้านจาก sales page เว็บไซต์ของบริษัทสามารถดูสินค้าในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของกำไรขายปลีกค่ะ หยิบสินค้าใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็จ่ายเงินนะคะ ก็ได้ในส่วนของกำไรขายปลีกเข้ากระเป๋าไปเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถเลือกสมัครได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมัคร หนึ่งร้อย บาท หรือ สามร้อย บาท เราก็มีหน้าเว็บไซต์เป็นของตัวเอง เปิดหน้าร้านช็อปเซ็นเตอร์ของเรานะคะ